สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนักเทรดคริปโตและนักเก็งกำไรในสินทรัพย์ดิจิตอลทุกท่านวันนี้กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคย วันนี้เรากลับมาอยู่กับผมในช่วงของ Crypto News Today ซึ่งเป็นวันที่ 2 ของคลิปวิดีโอที่เราจะทำคอนเทนต์สไตล์แบบนี้ และสำหรับใครที่เห็นว่ารายการแบบนี้ควรจะจัดต่อไปก็ช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ เปิดขึ้นมาด้วยดัชนีความโลภและความหวาดกลัวในตลาด Fear and Greed Index ของ cryptocurrency วันนี้เราอยู่ใน Fear and Greed Index อยู่ที่ 78 ในฝั่งของตัวเลข Bitcoin Halving นับถอยหลังปี 2024 วันนี้เราเหลือเวลาอีก 164 วัน จำนวนบล็อกปัจจุบันอยู่ที่ 816,380 จำนวนบล็อกก่อน Halving เหลืออยู่ 23,620 โดยเช้าของวันนี้มูลค่ารวมของตลาด cryptocurrency ทั่วโลกวันนี้คือ 1.45 ล้านล้าน การเปลี่ยนแปลงติดลบลงไป 1.26% ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา และอีก 64.02% การเปลี่ยนแปลงเมื่อ 1 ปีที่แล้ว ณ ปัจจุบันวันนี้มูลค่าของ Bitcoin อยู่ที่ 721 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งคิดเป็น 49.66% ในขณะเดียวกัน มูลค่าของ Stablecoin อยู่ที่ 127 พันล้าน US ดอลลาร์ และมีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ 8.75%ของมูลค่าตลาดรวมของคริปโตทั่วโลก โดยเช้านี้เราได้เห็นดัชนีความเชื่อมั่นของผู้เทรดสูงสุด margin เฉลี่ยสูงสุดที่ผู้เทรดใช้ โดยบัญชี long เปิดขึ้นมาอยู่ที่ 55.10% และบัญชี short เปิดขึ้นมา 44.90% โดยล่าสุดเช้านี้ราคาของ Bitcoin มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 36,937 US ดอลลาร์ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาติดลบลงไป 0.51% ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด CDC Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีเขียวบ่งบอกว่าเหรียญนั้นเป็นเทรนขาขึ้นต่อไป ในฝั่งของตัวชี้วัดอย่างตัว MACD เองล่าสุดตอนนี้เส้น MACD ของเรานั้นได้ตัดผ่านยืนเหนือกับเส้น Signal Line อีกครั้ง แต่ว่าสัญญาณนั้นยังดูเหมือนว่ายังคงเป็นที่น่ากังวลว่าเหรียญนั้นจะถูกเทขายลงมาในระยะสั้นได้หรือไม่ ในฝั่งทิศทางของเหรียญโทเค็น Terra Classic LUNC ที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่บนกระดานเทรด Bitkub ของไทยเรานั้นล่าสุดตอนนี้มีการซื้อขายกันอยู่ที่ 0.0028 บาทในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาได้ติดลบลงไป 6.67% ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคที่สำคัญของเราอย่างตัวชี้วัด CDC Action Zone ของเราได้อยู่ในโซนสีเขียว โดยก่อนหน้านี้ทางเราให้คำแนะนำว่า 0.0020 บาทนั้นเป็นแนวรับที่สำคัญตอนนี้ ราคาของเหรียญนั้นเคยพุ่งขึ้นไปสูงถึง 0.0035 บาท และได้ทำการย่อลงมาอยู่ที่ 0.0028 บาท เรายังคงมองว่าหากเหรียญร่วงลงมาอยู่ที่ 0.0024 บาทถึง 0.0022 บาท คงจะเป็นแนวรับที่สำคัญหากเหรียญนั้นย่อกลับลงมาในโทเค็น LUNC ในฝั่งทิศทางของเหรียญ Velo เองล่าสุดเช้านี้ Velo มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 0.003179 US ดอลลาร์ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาติดลบลงไป 0.72%ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิค ตัวชี้วัด CDC Action Zone ของเรา ยังคงอยู่ในโซนสีเขียวบ่งบอกว่าเหรียญนั้นเป็นเทรนขาขึ้นในระยะยาวในฝั่งของตัว MACD เองล่าสุดตอนนี้ เส้น Signal Line นั้นเริ่มที่จะทำการมีปฏิกิริยากับเส้น MACD ตอนนี้volume เริ่มส่งสัญญาณเป็นสีขาวย่อลงมาในฝั่งของกราฟ time frame 1 ชั่วโมงเองได้บ่งบอกแล้วว่าการย่อลงมาของเหรียญนั้นอาจจะสิ้นสุดลงแล้วนั่นหมายความว่าเหรียญนั้นอาจจะเริ่มกลับเข้าสู่เทรนขาขึ้นในวันนี้ ในฝั่งของตัว Jfin ล่าสุดเช้านี้ Jfin มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 6.32 บาทในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาได้ติดลบลงไป 0.16%ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด CDC Action Zone ยังคงอยู่ในโซนสีเขียวบ่งบอกว่าเหรียญนั้นเป็นเทรนขาขึ้น ในฝั่งของตัว MACD เองล่าสุดตอนนี้เส้น MACD ของเรายังคงยืนเหนือเส้น Signal Line และยังคงยืนเหนือศูนย์ต่อไป เรายังคงมองว่าหาก Jfin ร่วงลงมาแนวรับหรือจุดเข้าที่สำคัญอาจจะเป็น 5.80 บาท โดยล่าสุดวันนี้ราคาของเหรียญ SIX หรือ SIX Network นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 1.0150 บาทในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาติดลบลงไป 0.88%ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด CDC Action Zone อยู่ในโซนสีแดงบ่งบอกว่าเหรียญนั้นเป็นเทรนขาลงในฝั่งของตัว MACD ล่าสุดตอนนี้เส้น MACD ของเรานั้นยังคงส่งสัญญาณความน่าสนใจในเหรียญ โดยล่าสุด volume ที่จะทำการตัดผ่านศูนย์นั้นยังคงเป็นความหวังที่สำคัญสำหรับนักเก็งกำไรและเส้น MACD ที่กำลังส่งสัญญาณจะตัดผ่านกับเส้น Signal Line ซึ่งจะบ่งบอกว่าเหรียญนั้นจะเป็นเทรนขาขึ้น ในฝั่งของ SIX นั้นเรายังคงมองว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว และสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่เห็นว่ารายการของเรานั้นมีประโยชน์ก็สามารถช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ